คืออย่างนี้ฮะการยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันต้องยื่นตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 1 วงเล็บ 1 เนี่ยมีการกระทำอันเป็นการล้มล้างการปกครองหรือได้มาซึ่งอำนาจการปกครองไม่เป็นไปตามวิถีทางทางประชาธิปไตย วงเล็บ 2 เป็นปฏิปักษ์ ต่อ ระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งรายละเอียดในแต่วงเล็บเนี่ย ซึ่งวงเล็บ1เนี่ยผมก็ได้ยื่นอัยการสูงสุดไปแล้วเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ว่าให้การสืบพิจารณาเรื่องล้มล้างการปกครอง ส่วนวงเล็บ2เนี่ย ก็ยื่นวันนี้ให้คณะการกกตเนี่ยซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยว่าการกระทำของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเข้าองค์ประกอบความผิด 1-2 ตามที่ผมยื่นใหม่ ทีนี้ถามว่าพยานหลักฐานคดีเนี้ย โดยหลักเนี่ยการยื่นยุบพรรคเนี่ยมันควรจะต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเรื่องการล้มล้างก่อน แต่ปรากฏว่าคดีนี้ พยานหลักฐานข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงเชิงเรียกข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ ซึ่งมีการตรวจสอบจากDSI ก็ดีจากสำนักงานการเลือกตั้งก็ดี ว่ามีการกระทำอันฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนการได้มาทำวุฒิสภาเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่เป็นวิถีทางทางประชาธิปไตยและเป็นเรื่องของการได้มาซึ่งอำนาจการปกครองโดยไม่ชอบและเป็นปฏิปักษ์ ผมต้องยกตัวอย่างให้ฟังว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ซึ่งคนออกแบบเขาออกแบบไว้ ต้องการให้ได้คนดีคนเด่นคนดัง เข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยกำหนดให้ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยต้องเป็นคนที่มีองค์ความรู้มีความเชี่ยวชาญเป็นที่ยอมรับของสังคมฉะนั้นเนี่ย เขาจึงกำหนดไม่ให้สมาชิกสภาให้ประชาชนเลือกเนี่ยก็เนื่องจากว่าถ้าเป็นคนดีคนเด่นคนดังคนที่เป็นยอมสังคมเนี่ยเช่นยกตัวอย่างอาจารย์แพทย์นะนักกฎหมายที่เป็น ผู้พิพากษาอัยการหรือทนายความที่มีชื่อเสียงหรือแต่ละอาชีพต่างๆเนี่ยเขาต้องการให้คนแบบนี้เข้ามาเขาจึงออกแบบ ให้การเลือกตั้งเนี่ยมีความซับซ้อนเพื่อจะได้คนพวกนี้มาทำหน้าที่ วุฒิสภาเพราะวุฒิสภาเนี่ยหน้าที่อันสำคัญอันหนึ่งก็คือการให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระถ้าเราได้คนมาเป็นฝ่ายการเมืองแล้วเนี่ย องค์กรอิสระก็จะได้คนที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสำคัญวุฒิสภาจึงมีความสำคัญมากที่สุดที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงอย่าลืมว่าองค์กรอิสระเนี่ยมีหน้าที่ในการพิจารณาเช่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีหน้าที่ในความชอบรัฐธรรมนูญรัฐบาลทำอะไรไม่ชอบเนี่ย ตุลาการรัฐธรรมนูญก็มีหน้าที่พิจารณา การ ป้องกันปราบปรามทุจริตก็เช่นเดียวกันคณะกรรมการปปช. ก็มีหน้าที่พิจารณาส่วนการเลือกตั้ง ก็คณะกรรมการกกต.คุณอย่าลืมว่า3องค์กรอิสระที่ผมกล่าวมาเนี่ย หากว่าเราได้คนที่เป็นของพรรคการเมืองแล้ว3องค์กรก็ไม่สามารถทำหน้าที่ได้อันนี้คือเป็นการทำลายล้างทำให้เกิดความเสื่อมเสียทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะที่มาพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยผมเรียนได้ว่าคดีนี้ พยานหลักฐานมันเป็นพยานหลักฐานทางราชการประกอบกับทั้ง DSI ก็ดีสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งก็ดีซึ่งมีหน้าที่โดยตรงก็ยืนยันแล้วว่าสว การได้มาสวชุดนี้มีการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ทีนี้มันมีมาตรา 76 เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนว่า กรณีที่พรรคการเมืองผู้บริหารพรรคการเมืองนักการเมืองไม่ว่าตำแหน่งใดก็ตามในพรรคการเมืองกระทำการเพื่อให้ได้มาทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตธรรมก็มีความผิดตามพรบพรรคการพรบได้มา แล้วก็พระราชบัญญัติพรรคการเมืองมาตรา 22 ก็เขียนไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละประเด็นที่ผมนำไปยื่นในศาลให้กกต.พิจารณาวันนี้ 1 กกต.มีสำนวนในมืออยู่แล้วเพราะเหตุผลที่ผมว่ากกต.มีสำนวนในมืออยู่แล้วก็คือว่า กกต.เองเนี่ยเป็นคนชี้มูลความผิดว่าสวเนี่ย140 คน138 คนเนี่ย และสำรองประมาณ40 คนเนี่ย เป็นคนของพรรคภูมิใจไทย มีเส้นทางการเงินมีการตรวจสอบสถิติวิทยาศาสตร์มีเอกสารแม้ทั้งคลิปเสียงบรรดาต่างๆมีครบทุกอย่างซึ่งตรงนี้ผมมั่นใจว่าตามจำนวนการสอบสวนแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ